รับลูกนิ่งอยู่แล้วนะครับรัตนากรครับ วรวุฒิต้อง สั่งเพื่อนร่วมทีมไปครับเอาครับลูกเตะมุมทางขวาครับ รัตนากรเปิดลูกนี้เข้ามาเอาแล้วของลูกนี้เอาแล้วครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งไปเลยครับ
อือหือนี่ครับอภิวัฒน์ง่วลำหินครับ โอ้สะใจสุดๆครับจังหวะลอยมาหม่งตรงนี้ครับ ตีเสมอได้เรียบร้อยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
โอ้โหดูครับคือพอเปิดเข้ามาปุ๊บหันมาอีกทีนี่บอลตุงตะข่ายไปแล้วครับ โอ้นี่ถือว่าเป็นประตูที่สองของอภิวัฒน์ในไทยลีกฤดูกาลนี้ด้วยครับ
ดูครับจังหวะเปิดเตะมุมเนี่ยนัดกันแล้วครับแล้วลอยมาโอ้โหนี่ครับ เบียดเอาชนะผู้เล่นของการท่าเรือได้ครับอภิวัฒน์ง่วลำหินครับ โอ้โห
ดูครับคือบอลน่ะมันผ่านไมคอนมาก่อนครับ
เนี่ยแล้วหลุดมาตรงนี้วรวุฒินามเวชครับล็อกแล้วล็อกอีกครับแต่ว่าเล็กกว่าครับสุดท้ายอภิวัฒน์ดูครับ
โอ้โห แม่แล้วเวลายังเหลืออีกสิบนาทีด้วยครับก่อนทดเวลาครับเอาครับ